เย้าสวัสดีครับเราอยู่ในเกม Blockspin นะครับว้าวเริ่มแรกนะครับผมก็ทำการขับรถมาตรงเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็เห็นคนมากมายนะครับกำลังจะเอา airdrop นะครับผมก็เลยทำการเข้าไปดูเชิงนะครับแล้วก็ดูดยาคูนะครับแบบเนี้ย หลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปแบบตรงตรงตรง squad แล้วนะครับผมก็ตีแม่งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินออกมาครับผมว่าเลือดผมเหลือกระต้อยเดียวเองแล้วผมก็ดื่มยาเข้าไป อืมดื่มเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปตีใหม่
ไอ้ชาติหมาไอ้จัดชิบโพงตายหาไอ้ชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอ้เหี้ย
ตอนนั้นผมโดนชนแล้วผมคิดว่าจะเข้า safe แต่ไม่เข้าดีกว่าเพราะว่าโลภมากลาภหายนะครับผมก็เลยวิ่งเข้าไปตีแม่งเลยป๊อป๊อป๊อ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
พอเลือดใกล้หมดผมก็เข้ามาใน safe เลยว้าวเช็คของไม่มีของที่อยากได้เลยนะครับเออมันเอาไปหมดเลยนะครับ ผมนั้นผมก็รอรอโคตรนานนะครับแล้วก็เดินออกไปนะครับเพื่อที่จะไปหยิบแฉลงนะครับผมเพราะว่าไม้เบสบอลนี่ใกล้แตกแล้วนะครับโอ้โห oh my gosh หลังจากหยิบแฉลงมานะผมก็ทำการปล่อยรถที่ดีที่สุดของผมออกมา แล้วก็ขับไปเพื่อที่จะไปซื้อยาคูแต่ว่าต้องไปกดเงินก่อนเพราะเงินไม่มีนะครับผม นี่ครับกดเงิน ซื้อยาคูนาเลลู หลังจากนั้นผมก็มาที่เดิมครับเพื่อที่จะมาลบล้างเผ่าพันธุ์ครับหรือล้างบางนั่นเอง เอา save แป๊บดื่มยาคูนะครับเพื่อความสดใสของโลกใบนี้ หลังจากนั้นผมก็วิ่งออกไปตีนะครับโป๊ะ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 แตกหนึ่งนะครับผมแล้วก็เก็บศพขึ้นมานะครับเลือดจะไปกระทืบนะครับโอ้โหลิ้นพันนะครับว้าว ว้าว แล้วตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมได้ของมาหรือเปล่าผมเช็คของแป๊บ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการรอนะครับจนกว่าจะได้จังหวะนะครับว่าเนี่ยแม่งมากอกันหน้าประตูนะครับผมไม่รู้จะฆ่ามันยังไงนะผมก็รอไปเออ หลังจากที่รอได้จังหวะปุ๊บผมก็ทำการดูดยาคูครับ ว้าวสุดยอดไปเลยแล้วก็ออกไปตีแม่งเลยนะครับผมเออ
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
หลังจากที่ตีเสร็จก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมโดนยิงจนล้มนะฮะแล้วก็มีคนมาช่วยไว้นะครับโอ้ thank you bro สวัสดีจ้าแจ็คสวัสดีจ้าโรส ขออนุญาตนะครับตีหน่อย หลังจากนั้นผมก็หนีครับผมเพราะว่าใกล้ตายแล้วนะครับแต่ว่า น่าเสียดายครับ หนีไม่ทัน อย่าไป
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
หลังจากที่กูแค้นครับผมก็เลยสวมวิญญาณเด็กช่างนะผม
ไอ้น้องมา
ไม่ไหวแล้วจริงๆยิงแม่งเละเลยนะครับผมเออ
มาแล้วมาแล้ว ตาย ตายหมดเลย ตายเลยตายป๊อป๊อป๊อ ตายหมดตายหมดตายหนึ่งตายสองตายสามตายสี่ ว้าว เอ้ย ตายตายตาย กูจะตายเองนะกูจะตายเองนะ